กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว สำนักงานพัฒนาภาคสอง จำนวน สี่ นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ รถยนต์บรรทุกสัมภาระจำนวน หนึ่ง คัน รถยนต์กู้ภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน หนึ่ง คัน เข้าปฏิบัติงานให้การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย พื้นที่บ้านอุ่มจาน ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี จำนวน สอง ครัวเรือน โดยการฟื้นฟูสภาพ เก็บกวาดและขนย้ายสิ่งของไว้ในที่ปลอดภัย พร้อมประเมินความเสียหายเพื่อเตรียมให้การสนับสนุนช่วยเหลือในลำดับต่อไป ที่จังหวัดหนองคาย พันเอกณัฐฐาภูมินิกร ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานช่าง และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว จำนวน ห้า นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ รถขุดตักจำนวน หนึ่ง คัน รถบรรทุกเทท้าย สิบ ล้อ จำนวน หนึ่ง คัน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาท เข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ซ่อมแซมถนนลูกรังสาธารณะ เส้นทางห้วยซวกตอนบน บ้านไซงามหมู่เจ็ด ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่ถูกตัดขาด เนื่องจากฝนตกหนัก เกิดน้ำไหลหลากในพื้นที่ ประชาชนไม่สามารถใช้สัญจรในการทำการเกษตรได้ ผลการช่วยเหลือสามารถซ่อมแซมให้ถนนกลับมาใช้สัญจรได้เป็นปกติ
ช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส